สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด ท่านผู้ชมครับ วันนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารการจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกแปด นี้นะครับ ช่วงนี้ฝนจะตกลงมาเยอะกันเลยทีเดียว ตลอดช่วงจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้ามาดูจากภาพพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ท่านผู้ชม ก็จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับผมอ่า ยี่สิบ เนาะ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ฝนก็จะมากขึ้น สีเขียวๆคือฝนมากขึ้นนะครับ อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ ยี่สิบสาม ท่านผู้ชมดู ยี่สิบสาม ก็คือตกทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับ ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบห้า ก็คือถ้าเป็นสี อ่า เหลือง สีส้ม สีแดงก็คือจะมีฝนตกหนักมากขึ้น ระมัดระวังกันด้วย ยี่สิบหก ก็ยังตกกันอยู่ ยี่สิบเจ็ด ถึงจะซาซาลงไปบ้างนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็จะซาลง ซาลง สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็จะซาลงไปตามลำดับ ท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งใจความสำคัญของการประกาศแจ้งเตือนในส่วนนี้ก็คือ อ่า ได้กล่าวไว้ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ พฤษภาคมเป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงปกคลุมทะเลอันดามัน จะแรงขึ้นถึงระดับไซโคลนหรือไม่ยังต้องติดตามกันอยู่นะครับ ระวังฝนตกหนัก ฝนตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กาญจนบุรี ตามแนวชายแดนไทย เมียนมา มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ทางนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าหากมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วย ทั้งการเดินทางการสัญจรนะครับ ฝนฟ้าคะนอง การอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไร ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่ต้องติดตามกันเลยทีเดียวครับ เพราะเป็นเรื่องของเงินหมื่นท่านผู้ชม ที่ทีแรกก็คือจะจ่ายในเฟสสามก่อนใช่ไหมครับ ปรากฏว่าจากการติดตามข่าวสารมาท่านผู้ชม เมื่อวานนะครับมีการประชุมของครม.แล้วก็มีการเคาะโยกงบแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท กระจาย สี่ โครงการใหญ่ท่านผู้ชม นั่นหมายความว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามนั้นจะอาจจะต้องถูกชะลอไปก่อน แล้วก็ถูกโยกเงินไปใช้ในส่วนของโครงการ สี่ โครงการใหญ่แทนท่านผู้ชม ในส่วนนี้ท่านผู้ชมก็ ยังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการว่าจะ ไม่ดำเนินการต่อสำหรับเงิน Digital Wallet เฟสสามนะครับถ้ามีการโยกเงินจริงก็จะไปใช้ในส่วนของโครงการอื่นความหมายก็คือเงิน Digital Wallet ก็จะถูกพับเก็บไปก่อนนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในส่วนของโครงการใหญ่ๆสี่โครงการใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องน้ำนะครับอุทกภัยครับพัฒนาปรับปรุงระบบประปาด้านคมนาคมขนส่งนะครับ ด้านการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การลดผลกระทบนะครับจาก การส่งออกเพิ่ม ผลิตภาพนะครับเศรษฐกิจชุมชนและอื่นๆ เอส เอ็ม แอล ต่างๆทั้งนี้ก็คือ จะเป็นการขับเคลื่อนแผนเศรษฐกิจช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอาศัยการเร่งรัดการใช้จ่ายผ่านการพัฒนาโครงการพื้นฐานที่สามารถนะครับดำเนินการได้ทั้งนี้ก็ รอติดตามข่าวสารกันต่อไปว่า จะประกาศออกมายกเลิกหรือไม่อย่างไรกันต่อไปสำหรับเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชมก็ อาจจะดูเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับเงิน Digital Wallet ที่อาจจะมีการชะลอออกไปหรือว่าอาจจะยกเลิกได้รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งจากรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยกำแพงภาษีด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับทำให้เงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นอาจจะต้องมีการชะลอกันไปก่อนท่านผู้ชมโอเคครับแจ้งข่าวสารการประมาณกันก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยนะครับไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมานะครับทางนี้การรักษาศีลก็เป็นการรักษาตัวเองแล้วก็รักษาผู้อื่นได้ไปในตัวขับรถขับรางก็ใจเย็นๆกันไว้อย่าใจร้อนนะครับผมตั้งสติดีๆอยู่กับลมหายใจเข้าไว้จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสู้ๆกันด้วยวันนี้นะครับสวัสดีครับ